ครับ อุทยานแห่งชาติป๊อปปี้นะครับ ลานกลางเต็นท์ คนมาดู นะครับ
เลนส์อยู่ที่ไอ้ตู้เลย
นะครับ
พี่ตู้
เอาเลนนี้นะ
เดี๋ยวตู้รอตรงนี้ตู้รอตรงนี้ตู้รอตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
เนี่ยครับ
จะเอาเลนฟิกตู้ เอาเลน
ครับ ที่นี่เขาแหลมป๊อปปี้ครับอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมครับ มีวิวน้ำ ภูเขานะครับ ให้ดู นี่ครับโดยรอบ นี่ครับ ก็มีพักลานกลางเต็นท์ มีลานกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ ห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ลานกลางเต็นท์นะครับ นี่ มาครับ คนสวยเจ้าของกล้อง
กินมากเลย
อากาศเย็นสบาย นอนเป็นคืนที่สองครับที่นี่ นู่นคนสวย
สวยมาก อากาศดี
คนเดินหอบแล้วแต่ว่า
ขึ้นชันมากอ่ะชันลงไปข้างล่างก็ชัน
นี่ครับ บรรยากาศ
เนี่ยโดยชมพระอาทิตย์ตกก็เขียนชมตรงนี้ชมพระอาทิตย์ตก ไปดูสิ
นี่ครับจุด ชมพระอาทิตย์ตก
จะเห็นเลย
แต่เมฆเยอะมากครับ ฝนกำลังจะลง ไม่น่าจะเห็น
แพรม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 อยู่
แพรมแพรม ทั้งวัน
มีบ้านเช่าหลายหลัง
นี่ครับบ้านพัก
แต่ไม่ได้ถามว่าหลังเท่าไหร่
มี
น่าจะเป็นหลักพันอ่ะ
น่าจะ 2,000 กว่า
เดี๋ยวจะไปถามเขาข้างบนเนี่ยตอนเราไปซื้อข้าวจะไปถามเขาว่าห้องพัก
ครับผม
คืนละเท่าไหร่ มาหัน นะคะ นี่คนไปถ่ายมา ที่อยู่อะไรนะอุทยานแห่งชาติ
เขาแหลม
เขาแหลมป้อมปี้
ป้อมปี้
ป้อมปี้ เนี่ยดูทางลงมานะ ชันมากคนดีๆเดินยังบอกโอ้โหชันเนี่ย แล้ววีลแชร์เข็นลงมาดูนะคะดู นี่เลยเข็นลงมามีความมุมานะมาก ทางชัน ขนาดคนเดินขึ้นมายังหอบอ่ะ บอกว่าจะเข็นวีลแชร์ลงไปข้างล่างบอกไปเถอะจ้า เดินไปถ่ายเลยจ้า ที่นี่ค่าเข้ารถก็40 บาทคน30คนพิการเราไม่ได้เสียนะ คนพิการก็ฟรี จ่ายคืนที่สองก็จ่าย30 บาทค่ะ ค่ารถไม่เก็บแล้ว เก็บครั้งเดียว
แต่รถบ้าน300
ถ้ารถบ้านมีไฟอ่ะจอดนอนวิวสวยมาก300 บาท นี่ อันนี้คือบ้านพักเขา นี่ห้องเดียวใช่ไหมอ่ะ หรือสองห้องอ่ะ
สองห้องนอน
อ๋อสองห้องนอนถึงว่าทำอยู่งี้
สองห้องนอนหมดเลย
โอ้ก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่มั้ง เนี่ยค่ะ วิวสวยบรรยากาศดีใครต้องการความสงบอ่ะ สัญญาณมือถือก็มีนะคะ มี น่าจะมีทั้งสามค่ายเลยมั้งคะ เพราะว่าเปิดก็ใช้ได้หมดเลยอ่ะ
ได้ทูก็ได้
เออ ได้หมดเลยสามค่ายเลย บรรยากาศดี ใครต้องการมาพักผ่อนแล้วสูดบรรยากาศนะ โอเคเลยเนาะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบาย